ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะคะ ว่าจะมาอยู่จุดๆนี้วันนี้เราก็มาอยู่กันที่งาน
ได้
Net Idol Asia Festival สองพันยี่สิบสี่ ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะปกติไม่เคยออกงานอะไรแบบนี้เลยที่ใส่วันนี้นะคะ
เพราะว่า ชุด
ก็เป็นผ้าสีดอนบวกกับผ้าลายขีดของประจำจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพร้อมด้วยกระเป๋าจากเชือกกล้วยของตำบลหนองไม้แก่นบอกก่อนเลยว่าทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยงานจะจัดอยู่ที่อาคารสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเช้านี้ไม่ได้ทานอะไรมาก็ขอมาแอบทานของว่างหน่อยค่ะ
ค่ะ ต้อง ค่ะ ใช้
คือของว่างที่เขาจัดไว้ให้ทั้งอร่อยแล้วก็น่ากินมากๆ แต่ก็กินได้ไม่เยอะนะคะ
แต่
เพราะว่ารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มงานเปิดตัวแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ระหว่างนี้เราก็มารอคิวสัมภาษณ์ ภายในงานวันนี้นะคะ ก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ดาราศิลปินนักร้องมาร่วมงานกันเยอะมากๆเลยค่ะ โดยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน
และ
ร่วมกับสมาคมเน็ตไอดอลเอเชียส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของเยาวชนผู้ที่มีความสนใจสร้างคอนเทนต์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยคอนเทนต์พันล้านวิวบนโซเชียลมีเดียทำทริปท่องเที่ยวคุณภาพกระจายรายได้สู่ทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวหลังจากแถลงข่าวช่วงเช้าเสร็จแล้วนะคะ
ร่วมกัน สร้าง ทำ หลัง
เราก็ขึ้นมาชั้น สิบ ด้านบน ซึ่งต่อไปก็จะเป็นการรับรางวัลทูตท่องเที่ยวเอเชีย
ค่ะ
และไม่คิดเลยว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตัวเล็กๆนะคะ
ค่ะ
จะได้มารับรางวัลนี้ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดรประกายณสงขลาท่านรัชตะเคลือบที่มองเห็นและพิจารณามอบตำแหน่งสำคัญนี้ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตัวเล็กๆ
ต้อง ท่าน ท่าน และ คาย ทำให้
ได้มายืนเคียงข้างกับศิลปินคนดังมากมายไว้อยู่แล้วนะคะ
ก็ตั้งใจ
ว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีไทย และการท่องเที่ยวของประเทศไทยดังไกลไปถึงทั่วโลกเลยค่ะ
ให้